สวัสดีค่ะ นางสาวกิติยาคำอุ่น อายุ 32 ปี อาชีพรับราชการครูค่ะ เพราะว่าเป็นรถที่ขับง่าย ผู้หญิงก็ขับได้ ขับนุ่มสบาย ประหยัดน้ำมันค่ะ เป็นรถคันแรกนะคะ ที่ตั้งใจซื้อเพื่อใช้ในการขี่โดยเฉพาะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจริยาพรเหล่าแตวค่ะ หน่อยนะคะ มีอาชีพขายของออนไลน์ค่ะ ตั้งแต่ได้รถ ISUZU คันนี้มาตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ของหน่อยมากค่ะ จะใช้ขนของบรรทุกของหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยเรื่องความประหยัดน้ำมันหน่อยยกนิ้วให้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวิกค่ะ ทำงานอยู่เทศบาลตำบลโนนวิชัย อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ อาชีพเสริมคือค้าขาย ก็เลยอยากได้รถมาใช้กับครอบครัวซื้อของมาขายในเวลาว่างด้วยค่ะ เพราะแต่ก่อนใช้รถเก๋งเกียร์ออโต้เลยอยากได้รถสี่ประตูยกสูงเพื่อใช้งาน เพราะรถเก๋งขนของไม่ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อตะวันพรกิจนามค่ะ อยู่บ้านเฝ้าไร่ค่ะ จังหวัดหนองคาย ในรถคันนี้ก็สิมีการออกแบบแบบอยู่ข้างในนี่สิเป็นแบบว่าดีหรูหรานะจ้ะแบบหรูหราแบบภายนอกหรือภายในเนี่ยจะหรูหราไปเบิดเลยจ้ะเกียร์ออโต้8 สปีดใช้งานง่ายเหมาะสำหรับผู้หญิงทุกคนทั่วไป ส่วนตัวแล้วพี่มีการเชื่อมั่นของ ISUZU เฮียบหงวนถ้าอีกต่อไปถ้าพี่สิซื้อพี่สิไปซื้อรถที่เฮียบหงวน
ฝ่ายขายดูแลประทับใจใส่ใจบริการดี รู้สึกมั่นใจที่ได้ออกรถ ISUZU กับเฮียหวน
รถคันนี้เป็นรถคันแรกของหน่อย หน่อยมั่นใจ ISUZU เฮียหวน โชว์รูมมาตรฐาน เซลล์บริการดีเยี่ยม
ไม่ว่าจะซื้อกี่คันก็จะเลือกซื้อ Isuzu D-Max ดีจริง